รถผมผมมาถ่ายน้ำมันเครื่องทำไมน้ำหาย ผมมาถ่ายน้ำมันเครื่องมาดูเลยมาดูน้ำหายเนี่ย น้ำหาย ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ใครจะรับผิดชอบ มันรายการช่างใครจะรับผิดชอบ ผมแค่มาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เข้ามาดูนะครับทุกคนครับเข้ามาดูด้วยกันครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับ
ผมมาถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยทำไมน้ำหาย
มี มีมีมีน้ำมันอยู่ในถังได้ไหมครับ
น้ำมันอยู่ไหนเนี่ยไม่มีน้ำเลย
น้ำมันก็ไม่มี เออน้ำมันไม่มี
ไม่มีเลย
เออ
ผมมาถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยผมมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออ
เอาละพูดครับ ผมกินบ่ออก
ช่วยกันแชร์เลยครับช่วยกันแชร์ครับแบบนี้ครับช่วยกันแชร์เลยครับช่วยกันแชร์เลยครับ
มาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออน้ำกันมีไหมน้ำกันมีไหมดูที่น้ำกันมีไหม
เนี่ยผมมาถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำกันไม่มีเนี่ย
เออ
คุณทำอะไรกับรถผม เนี่ยน้ำกันไม่มี ช่างรับผิดชอบยังไงเนี่ย
เออช่างช่างรับผิดชอบยังไงครับช่างครับ
ช่างรับผิดชอบยังไง
อ่าช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ไปเลยครับช่างครับ
ผมมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เออ
แชร์